ดูจากรูปแล้วเพื่อนๆงงไหมว่ามันคืออะไร นี่มันคือกระเป๋าตังค์นะ ที่ชาวต่างชาติเขาใช้เป็นกระเป๋าขาวๆเก่าๆหน่อยมีซิป แล้วก็มีป้ายภาษาไทยติดเอาไว้ว่า วันที่ เออไม่ใช่ดิ อันแรกนี่หมายถึงจำนวนชิ้นหรือเปล่าที่ชาวต่างชาติทำหายเอาไว้ หรือว่าเป็นซอย เออน่าจะซอย ซอยห้าสิบสอง ชาวต่างชาติมีเงินสดในนี้หนึ่งร้อยสี่สิบแปดบาท มีวันที่กำกับ แล้วก็เขียนว่าลืม ตัวหนังสือแดงแจ๋เลยมันเขียนด้วยเลือด มีต่างชาติพูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะ อันเนี้ยเขาบอกว่านี่คือความมีน้ำใจแล้วก็ความซื่อสัตย์ของคนไทย นี่ยังทำให้ผมประหลาดใจได้อยู่เสมอเลย แต่ดูจากเล็บนิ้วโป้งเขาแล้วผมว่าเขาน่าจะขาดธาตุเหล็ก เขาบอกว่าผมได้อยู่เมืองไทยมาเกือบสิบปีแล้ว โดยรวมผมรู้สึกว่าปลอดภัยมากๆเลยแหละ ถึงอย่างนั้นนะ ความซื่อสัตย์และความมีน้ำใจของผู้คนที่นี่ยังทำให้ผมเซอร์ไพรส์ได้อยู่บ่อยๆ แค่สถานที่ปลอดภัยนี่ก็ว่าสุดยอดมากแล้ว คนไทยยังมีน้ำใจอีก เออ เรื่องมันมีอยู่ว่าผมนะนั่งรถไฟนอนจากเชียงใหม่มากรุงเทพนะ ก็มาถึงกรุงเทพช่วงเช้าวันอังคาร ไม่รู้ตัวเลยว่ากระเป๋าตังค์หายจนกระทั่งวันพุธ อ้าวนี่เขาไม่ต้องควักตังค์ซื้ออะไรเหรอ เขาบอกว่าก็คิดว่าน่าจะลืมไว้บนรถไฟแน่ๆ แล้วแฟนของผมที่เป็นคนไทยน่ะก็โทรไปหาคอลเซ็นเตอร์ที่น่าจะเป็นต้อนรับลูกค้า เขาก็ประสานงานกับแผนกของหายของสถานีรถไฟนะ เขายืนยันว่าเจอแล้วเจอกระเป๋าตังค์ของผมบนรถไฟจริงๆ ผมคิดว่ามันคงจะหลุดออกจากกระเป๋าไป แล้วก็ไปซ่อนอยู่ใต้ผ้าห่มที่ยับยุยี่อะไรแบบนั้น ทีนี้ผมก็ไปรับมาที่สถานีรถไฟนี่แหละ มีบัตรเครดิต มีใบขับขี่ แล้วก็เงินสดหนึ่งร้อยสี่สิบแปดบาทอยู่ครบเลย ดูสเต็กเกอร์ที่เขาเขียนไว้สิแบบนั้น น่ารักมาก แต่เขาอาจจะอายก็ได้นะ ทำไมต้องเขียนจำนวนตังของฉันไว้ด้วยวะ ว่าหนึ่งร้อยสี่สิบแปดบาท มีชาวต่างชาติมาแสดงความคิดเห็นกันแบบโอ้โห สนั่นหวั่นไหวครับ ชื่นชม ก่อนที่ผมจะทำคลิปนะ มันประมาณสามวันแล้ว คลิปเนี่ย เอ้ยไม่ใช่คลิปนี้ โพสต์เนี่ยใน Reddit คนแรกบอกว่าหมึกสีแดงนั่นกับกระเป๋าตังค์ที่ดูเหมือนผ้าขี้ริ้วของเธอน่ะ ทำให้ฉันรู้สึกเหมือนว่าคุณกำลังโดนขู่เข็นซะอีก แล้วเขาก็หัวเราะ อีกคนบอกว่าดูคำว่าลืมที่เขาเขียนสิ เหมือนกับตอนที่เขียนน่ะกำลังหัวเสียอย่างมาก ลายมือหมอ คนต่อมาบอกนี่เขาเขียนด้วยเลือดเลยนั่นน่ะ แล้วก็มีชาวต่างชาติที่เขาได้ร่ำเรียนภาษาไทยมาบ้างนะ เขาก็มาวิเคราะห์ลายมือกัน ว่าจะอ่านว่าอะไร พอมีคนอ่านได้ก็ตื่นเต้นกันใหญ่ว่า เฮ้ยคุณอ่านได้ยังไง เขียนแบบนี้ จากโพสต์ชื่นชมคนไทยกลายเป็นโพสต์วิเคราะห์ลายมือไปซะแล้ว คนต่อมาบอกว่าฉันน่ะอ่านไทยได้นิดหน่อยนะ แต่พอเห็นอันนี้แล้วไปไม่เป็นเลย คนต่อมาบอกว่าปีที่แล้วผมก็ทำ iPhone หายบนตุ๊กๆในกรุงเทพนะ ตอนที่รู้ตัวก็โทรไปหาแล้วบอกว่าจะให้ หนึ่งพัน ถ้าเกิดว่าเอามาคืนนะ ทีนี้ ห้า นาทีต่อมา เขาก็มาถึงโรงแรมแล้วก็เอาสมาร์ทโฟนมาให้เลย แล้วก็จบแค่นั้นดูเหมือนว่าก็จะเอาตังค์จริงๆอะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกก็เป็นค่าเสียเวลาเขา ฝรั่งก็เต็มใจให้อะเนาะ คนต่อมาบอกว่าเคยทำกระเป๋าตังค์หายตอนที่ไปกินข้าวในร้านอาหารเมื่อหลายปีก่อน ไม่กี่วันต่อมานะก็มีคนส่งกระเป๋าตังค์ที่หายนะมาให้ถึงบ้านเลย มีโน้ตแปะมาด้วยว่าเขาเจอที่ไหน แล้วก็หวังว่ากระเป๋าตังค์เนี่ยจะกลับมาหาฉันได้ สรุปมันไม่มีอะไรหายไปเลยฉันน่ะดีใจสุดๆ ฉันก็เลยติดต่อกลับไปขอบคุณเขา อีกอย่างก็เคยเคยลืมกุญแจมอเตอร์ไซค์รถคันใหม่เอี่ยมเอาไว้ทั้งวันเลย คนที่ทำงานแถวๆนั้นน่ะก็เก็บกุญแจไว้ให้แล้วก็รอให้เรากลับมาเอาเอง ฉันอาจจะเป็นผู้ที่โชคดีก็ได้นะ แต่ว่าจากประสบการณ์ส่วนตัว คนไทยส่วนใหญ่เขาเป็นแบบนี้กันจริงๆ เข้าใจดีแล้วก็ซื่อสัตย์ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าฉันน่ะทำกระเป๋าตังหายที่สนามบินเกาหลีตอนที่จะมาไทยนี่แหละ โชคดีที่มีคนเอาไปคืนที่ Lost and Found แล้วก็ส่งมาให้ถึงไทยเลย โลกนี้ยังมีคนดีๆอยู่เว้ย ว่างั้น ถ้าเกิดว่าหายที่บ้านเกิดนะ คงจะได้เงินคืนแบบว่าเงินเป็นศูนย์หายเกลี้ยงหมดแน่ๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเคยประสบอุบัติเหตุในประเทศไทยอยู่โดนรถเมล์ชน ตื่นอีกครั้งหนึ่งก็สามวันต่อมาแล้วนะอยู่ในโรงพยาบาล ตอนนั้นก็ก่อนที่จะโดนชนนะนะ พกทั้งกระเป๋าตังค์พาสปอร์ตมาด้วย แต่ว่าพี่คนขับรถตุกๆที่พาไปส่งโรงพยาบาลน่ะ เขาเอามาคืนให้หมดเลย โคตรใจดีไม่รู้ว่าพี่เขาเป็นใคร หวังว่าพี่เขาจะมีความสุขมากๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเคยทำสร้อยเงินหายไปประมาณ สี่ถึงห้า กิโลบนรถไฟ บี ที เอส เนี่ยแหละสายสุขุมวิท ทีนี้พอรถไฟเขากลับมานะ พวกเขาเจอเครื่องประดับของฉันแล้วก็เอามาคืนให้ โห เครื่องเงินหนัก ห้า กิโล เอามายังไง มีคนถามพอดี ทำไมถึงถือเครื่องเงินหนัก ห้า กิโลอยู่หรอ เขามาตอบกลับบอกว่าเพิ่งซื้อมาเลย เนี่ยนานหลายปีแล้วนะ เครื่องเงินแบบไหนนะ ถึงได้หนัก ห้า กิโลได้ จะเป็นแบบเครื่องประดับจำนวนเยอะๆหรือเปล่า โอ้โห ต้องหนักน่าดูแหละ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเพื่อนผมทำโทรศัพท์หายในแท็กซี่ที่จีน โทรไปหาคนขับแท็กซี่ได้ด้วยนะ เขาบอกว่า เออ มีอยู่จริงๆ คุณลืมไว้จริงๆ สรุปว่าต้องจ่ายไป สองร้อย ดอลลาร์เพื่อที่จะเอาคืน นี่อยู่เมืองไทยแล้วรู้สึกเลยว่าศาสนามันสำคัญกับสังคมขนาดไหน อีกคนมาตอบกลับว่านานมาแล้วเหมือนกันตอนนั้นอ่ะ ฉันทำกระเป๋าตังค์หายไปเลย มีพนักงานออฟฟิศคนหนึ่งเขาเก็บได้ สมัยนั้นมันยังไม่มีโซเชียลมีเดียนะ คือนานมากแล้ว จะหาทางติดต่อกันก็ยาก เขาก็เลยไปติดต่อโรงเรียนเก่าของฉันเลยนะ เพราะว่ามันมีบัตรศิษย์เก่าอยู่ในนั้น เพื่อที่จะเอาเบอร์โทรมา โทรหาฉันแล้วก็นัดคืนของฉันน่ะซึ้งใจเธอมาก มีคนมาตอบกลับอีกบอกว่า เฮ้ยมันไม่ได้เกี่ยวกับศาสนาเลยนะ ก็แค่คนไทยเขาเป็นคนดีเท่านั้นเอง อีกคนก็มาตอบกลับบอก มันเป็นเรื่องของศาสนาล้วนๆเลยแหละ ศาสนาก็เครื่องมือส่งต่อศีลธรรมจากรุ่นสู่รุ่น เอาศาสนาออกไปก็จะเหมือนจีนนั่นแหละ คนเห็นแก่ตัวสุดๆ เหมือนตอนเราเป็นเด็กๆก่อนที่เราจะมีศาสนามาสอนให้คิดถึงคนอื่นมากขึ้น คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าพวกเขาไม่ใช่แค่คนดีนะ แต่ว่า very ดีเลยล่ะ very ดีก็ประมาณว่าดีมากโคตรดีดีชุบแป้งทอดแบบนี้ ศีลธรรมของชาติก็ต้องพึ่งพาวัฒนธรรมและเอกลักษณ์ทางสังคมของพวกเขาด้วยนะ ศาสนาก็ด้วย มีคนตอบกลับบอกเมียผมน่ะเป็นคนไทยแล้วก็ไม่เชื่อในพระเจ้านะ แต่ว่าเธอดูเหมือนนางฟ้ามากที่สุดในชีวิตจริงเลย เธอแคร์คนอื่นมากจริงๆ คนต่อมาบอกว่าฉันน่ะเจอเรื่องที่น่าตื่นเต้นกว่า เคยลืมกุญแจเอาไว้ในรถมอเตอร์ไซค์หน้าห้างที่มันใหญ่มาก แล้วตรงนั้นมีรถเป็นพันๆคันเลยนะ มีคนเอากุญแจของฉันไปซ่อนไว้ใต้ก้อนหินห่างไปประมาณ ห้าสิบ เมตร เขาน่ะทำเป็นแผนที่ม้วนๆเหมือนเศษกระดาษแล้วก็เอามายัดใส่รูกุญแจของฉัน ในนั้นก็จะเขียนอธิบายวิธีหากุญแจ ฉันอยากรู้เลยว่าใครทำจะได้ขอบคุณจริงๆ โคตรใจดีเลยนะ อุตส่าห์ทำถึงขนาดนี้ ช่วยคนโง่ๆอย่างฉันที่ลืมกุญแจเนี่ย นับว่าคนไทยคนนี้เป็นคนสร้างสรรค์มาก จะได้ไม่ต้องไปมัวติดต่ออะไรให้เสียเวลา นี่เลยทำเป็นขุมสมบัติให้คุณไปหาเอง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า จริงเลยมีคนดีๆเยอะมากเลย ที่นี่นะดีกว่า เอ็น วาย ซี นิวยอร์ก ที่ฉันจากมาเยอะมาก ฉันน่ะเคยทำกระเป๋าตังหาย แล้วก็ในนั้นมีบัตรประชาชนนะเมื่อปีที่แล้วที่สถานีขนส่ง Port Authority ทีนี้ก็ไปแจ้งความที่โรงพักในสถานี พวกมันนะบอกว่าเราไม่รับแจ้งอะไรแบบนั้น ไปแจ้งที่โรงพักใกล้สุดนู้น หมายถึงโรงพักที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุที่สุด มันบอกให้ฉันกลับไปแจ้งที่โรงพักในสถานี สรุปฉันถอดใจเลยยอมเสียไปเลย เออ ดีใจด้วยนะที่ใครได้กระเป๋าคืนจากที่นั่นน่ะ อ่ะ นี่ก็เป็นความเห็นของต่างชาติครับ เกี่ยวกับเรื่องการลืมข้าวลืมของต่างๆในประเทศไทยนะ แล้วคนไทยเขามีวิธีการคืนของที่มันน่าประทับใจมาก คนไทยบางคนอาจจะไม่ได้รวย แต่ก็ไม่ได้อยากได้ของคนอื่น แม้ว่าจะมีบางคนที่อยากจะได้ของคนอื่นอยู่บ้าง อ่ะ ก็นับว่าคนเหล่านี้เขาก็โชคดีกัน แต่ก็มีนะคนที่อยากได้ของคนอื่น แต่พอเห็นว่าเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติเขาก็อาจจะลำบากก็เลยอ่ะ ก็ไม่อยากจะได้ของนักท่องเที่ยว มีแบบนี้อยู่เหมือนกัน ก็ประมาณนี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ